สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอิงอรสินค้านะคะ เป็นประธานชุมชนท่องเที่ยวบ้านเคียนค่ะ เราจัดตั้งในนามวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว แล้วก็มีเส้นทางท่องเที่ยว ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวแบบประวัติศาสตร์ แล้วก็มีอาหารพื้นถิ่น แล้วก็มีสินค้าในชุมชน มีผลิตภัณฑ์ในชุมชนมากกว่า 10 ผลิตภัณฑ์นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติ เชิญจากโอฟาร์มให้มาจำหน่ายสินค้าชุมชน เช่นส้มตำพริก หรือว่าเรียกส้มตำเคย เป็นอาหารพื้นถิ่น เป็นอาหารที่มีชื่อของในชุมชนท่องเที่ยวบ้านเคียน แล้วก็มีสินค้าที่มาจำหน่ายนะคะมีทั้งอาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผ้ามัดย้อมจากเปลือกมังคุด เป็นผ้ามัดย้อมธรรมชาติ และก็กระเป๋าควิ้นมือ เป็นกระเป๋าที่ทำด้วยมือได้รางวัลด้วยนะคะ ก็คือ 5 ดาวนะคะ แล้วก็ ผ้าปาเต๊ะเป็นผ้าที่ ชุมชนนิยมเอามาใช้แล้วก็ตัดเย็บหรือว่าเอามาเพ้นมือเพื่อสร้างมูลค่าให้มันสวยงามขึ้นนะคะ ก็วันนี้เราจะมาจำหน่ายสินค้าที่ภูเก็ตโอฟาร์มเนี่ยค่ะ ก็ยินดีมากค่ะที่ได้รับเชิญมาตรงนี้ เพื่อทำให้คนได้รู้จักสินค้าของเรา แล้วก็ เส้นทางท่องเที่ยวของในชุมชน ถ้าท่านใดสนใจอยากจะมาท่องเที่ยว แดนประวัติศาสตร์ แล้วก็ รับประทานอาหารพื้นถิ่น หรือว่าชมสินค้าของชุมชน ก็ยินดีนะคะ ติดต่อมาที่ดูในเพจนะคะ วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านเคียน หรือว่าโทรมาโดยตรงที่เบอร์ประธานนะคะ 0619496495 ค่ะ สวัสดีค่ะ
Тэнгэрээс заяасан.